พาไปบาร์เบอร์เกอร์ลับๆที่ซ่อนตัวอยู่แถวอุดมสุขอาหารอร่อยบรรยากาศดีมากเหมาะไว้ตี้หลังเลิกงานชื่อว่า
สุข ร้าน
Jim's Burger เลยทุกคน BTS อุดมสุขแล้วเดินมาประมาณ
ลง
500 เมตรมีเมนูให้เลือกหลากหลายแถมขนมปังที่นี่ก็เป็นโฮมเมดด้วย
เขา ใครชอบเนื้อเน้นๆแนะนำ Double Classic Burger
เนื้อวากิวชิ้นใหญ่ๆคู่เบคอนหอมทอดแล้วก็ชีส
วอร์มปากรอเลยนะเพราะว่าชิ้นหนามาก
เบอร์เกอร์อีกตัวที่กินวันนี้จะเป็น US Kentucky Chicken เลือกแป้งแบบ charcoal ไก่ทอดชิ้นใหญ่ทานคู่กับซอสสูตรเฉพาะทางร้านโคตรเด็ดทานเล่นคือเราแนะนำ
มา เมนู
quesadilla กินร้อนๆนะชีสยืดสุดๆ Super Bowl สลัดนี้เรียกถ้วยไม่ได้นะแทบเรียกกะละมังกินไก่ทอดคือควรลองเลยอะซอสเขาอร่อยมาก
ยิ่ง สุด ใครชอบ เบนกินไปคำหนึ่งคือตาลุกวาว
แต่อย่าเพิ่งอิ่มค่ะเมนูข้าวกำลังตามมาพี่ต้องยกให้นี่เลยข้าวผัดมันเนื้อผัดหอมๆทานคู่เนื้อกับแจ่ว
MVP เข้า เอาไปเลยหนึ่งกะโหลก
กะเพราเนื้อไข่ดาวเยิ้มๆเป็นข้าวผัดอเมริกันแบบนี้ก็คืออร่อยมากกินเป็นแป้งหนักๆก็มีเซตสเต็กพร้อมเครื่องดื่มที่นี่เป็นคราฟต์ด้วยนะจะมีเมนูบอกว่าวันนี้
หรือ ไม่อยาก ของ
on tap มีอะไรสเต็กเข้าไปหนึ่งคำแล้วก็จิบเครื่องดื่มเย็นๆตามอีกสักหน่อยมันเข้ากันที่สุดไม่ทานเป็นแอลเขาก็มีคราฟต์โซดาด้วยหลายรสชาติให้เลือกเลยซาสดชื่นกินได้เพลินๆว่ามานั่ง
กิน อือ ไม่ มีนะ แบบ
hang out กับเพื่อนช่วงเย็นอะเหมาะมากกินนั่งดื่มนั่งเมาท์มอย
นั่ง